กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงนี้พี่ๆฮีโร่รอเราอยู่ค่ะ
มาเริ่มกันที่พี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงถนนจันทร์ครับในการระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนครับ สำหรับพี่ฮีโร่ดับเพลิงถนนจันทร์นะครับเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับที่เกิดเหตุคือเลขที่ หกร้อยสามสิบเก้าทับห้า
ค่ะ
ซอยสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้าทับหนึ่ง ครับถนนสาธุประดิษฐ์นะครับแขวงบางโพงพางเขตยานนาวากรุงเทพมหานครครับเป็นกิจการคือเป็นการแบ่ง ให้เช่าพักอาศัยนะครับเป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งตึกสองชั้นปลูกติดกันจำนวนสองหลังต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่ชั้นบนนะครับเพลิงลุกไหม้เสียหายทั้งหมดสองหลังคาเรือนด้วยกันพื้นที่เพลิงไหม้เสียหายประมาณสองร้อยตารางเมตรนะครับรถดับเพลิงใช้น้ำทำการดับเพลิงสงบนะครับเบื้องต้นคาดว่าเหตุเพลิงไหม้นะครับเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กไฟติดผนังนะครับที่เกิดเหตุไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตนะครับพี่ๆดับเพลิงถนนจันทร์ก็เข้าไประงับเหตุนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่พอสมควรเลยนะคือสองร้อยตารางเมตรสองชั้นสองหลังด้วยนะ
โอ้โห นะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ พอเราเห็นแบบนี้แล้วเป็นอุทาหรณ์ อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูแลบ้านเรือนของตัวเองให้เป็นอย่างดีนะคะบางทีปลั๊กหรือว่าสายไฟเก่าๆเนี่ยต้องมีการดูแลนะ
อืม
บางคนบอกว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นี่ แต่ถ้าเกิดแบบนี้ก็
พี่เชื่อไหมตั้งแต่ผมมาจัดรายการตีฆ้องร้องข่าวแล้วมาอ่านข่าวพี่ฮีโร่
นะ ค่ะ
ทุกครั้งที่อ่านข่าว
ระมัดระวังมากขึ้นไหม
กลัวด้วยทุกครั้งที่อ่านข่าวเงี้ยไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กไฟ
อืม ค่ะ
อ่านเสร็จปั๊บจะมาคิดแล้วเมื่อเช้าปิดไฟทุกอย่างเมื่อเช้าเอาคัทเอาท์ลงอย่างวะตลอด
อ่า นะ เออนะ
เออแม้เราจะเป็นห้องที่ไม่ได้ใหญ่โตแต่เราก็ก็เครียด
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ นิดนึงนิดนึงค่ะ ต่อเนื่องกันไปที่สถานีดับเพลิงหัวหมากกันบ้างค่ะ เกิดเหตุนะคะ ก๊าซรถยนต์รั่วไหลออกมาน้องพี แล้วจะบอกว่าจุดที่เกิดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ชุมชนเลยค่ะ
โอ
ภายใน้อาคาร ขออภัยค่ะ ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทย หน้าอาคารอินดอร์สเตเดียมถนนรามคำแหงค่ะแขวงหัวหมากเขตบางกะปินะคะ
นี่มัน
ลักษณะที่เกิดเหตุแน่นอนเป็นรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคล เขาบอกว่าจอดเอาไว้ที่บริเวณใกล้ๆการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่าสนามกีฬาใช่
หน้าอินดอร์
หมายเลขทะเบียนเอาเป็นว่าขอสงวนเอาไว้ละกัน แต่เป็นรถต่างจังหวัดนะคะ รถใช้น้ำมันดีเซลและก๊าซ แอล พี จี ค่ะ เป็นเชื้อเพลิง ก๊าซด้วยรั่วไหลเกิดจากหัววาล์วก๊าซชำรุดนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าไปช่วยกัน ระบายก๊าซออกมาจากถังเพื่อไม่ให้เกิด ประกายไฟเพื่อไม่ให้เกิดการระเบิดนั่นเอง โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะ
โอ้นี่ก็เป็นที่กกทคือตรงที่ราชมังเลยนะครับ
คือเป็นจุดที่ตอนเย็นๆทุกคนเนี่ยจะต้องไปจอดรถแล้วก็ไปวิ่งแล้วก็เป็นตลาดด้วย
มันเป็นตลาด ใช่ แต่ดูจากเหตุน่าจะเกิดขึ้นในยามค่ำคืนและอาจจะเป็นรถของพ่อค้าแม่ค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
นะ นะคะอ่ะโชคดีที่พี่ๆไปช่วยไว้ได้ทันนะคะ
ไปต่อกันที่ดับเพลิงธนบุรีครับในการจับงูเหลือมครับพี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงธนบุรีนะฮะก็จับงูเหลือมความยาวประมาณสี่เมตรตามที่ได้รับการร้องขอมาจากสายด่วนหนึ่งเก้าเก้าที่บ้านเลขที่เก้าสิบซอยจรัญสนิทวงศ์สามนะครับถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวดูภาพกันก่อนนะคุณผู้ชมสาม สี่เมตรนะนี่คือสี่เมตรคือยาวนะแต่เหมือนจะยังไม่ได้กินอะไรก็โชคดีไปนะครับอ่ะไปต่อเลย
ต่อเนื่องนะคะไปที่ดับเพลิงทุ่งครุค่ะน้องเงินน้องทองค่ะรอเราอยู่นะคะ รอเราอยู่หรือเปล่าดูสิคะ
เขาไม่ต้องรอก็ได้มั้งเราไม่ได้หาเขาซะหน่อย
ที่รอเพราะว่าอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าทับสิบสาม ถึง สิบสี่ ค่ะ
นั่นคือเจ้าของบ้านทะยางกลางถุงเองใช่ไหม
ใช่พยายามช่วยพี่ๆฮีโร่เขานะคะ
อาแปะ อาแปะ
ความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะมีการร้องขอที่สายด่วน หนึ่งเก้าเก้า ตัวเบบีอยู่
ผมจะบอกว่าให้ระมัดระวังนะครับสำหรับตัวเงินตัวทองที่ตัวแค่นี้แต่จะบอกว่ามันมีความเร็วสูงมาก
เพราะว่า
มันจะไวยิ่งกว่าตัวใหญ่ๆมาก
อ๋อ คือไม่อยากจะคิดถ้าแบบว่าเขาแบบวิ่งแล้วก็แบบขึ้นมาบนตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดเหมือนพี่เลย คุณผู้ชมครับขออนุญาตใครทานข้าวอยู่ขออภัยพี่ปางเคยโดนแมลงสาบไต่ขาไหม
เคย
ทำไงณวันที่ไต่ขาใส่กระโปรงหรือกางเกง
ใส่กระโปรง
เคยคิดต่อยอดไหมว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
แล้วต่อยอดไปกว่านั้นไปนั่งทานข้าวอยู่ร้านร้านหนึ่งไม่บอกแล้วกันว่าร้านไหนย่านใด
อืม อืม
นั่งอยู่ปุ๊บเอ๊ะ อะไรวิ่งผ่านขา
วิ่งผ่าน
วิ่งผ่านเลย
แมวเปล่า
ก็คิดว่าแมวจ้ะ
อืม
กำลังจะก้มไปขอเล่นด้วย น้องหนูตัวใหญ่มากตัวเท่าแมว
อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษคือด้วยรสสัมไอ้คือด้วยผิวสัมผัสขนนุ่มๆ
ใช่
ปาดฟืบ
หางเขา
แต่หางมันจะไม่เหมือนแมวไงหางมันจะแบบ
คือมันจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนแมวเด็กอะตัวเอง
อ๋อฟึบอยากเล่นลงไปปั๊บอ่ะเล่นไหม
ก็อือหือก็เลยแบบว่า
ทำไงอ่ะไม่กรี๊ดเหรอ
ไม่กินเลยคือ
ไม่ไม่ไม่กรี๊ดเลยเหรอ
อึบไว้เพราะว่านั่งคนเดียว
นั่ง
ถ้านั่งกับมาถ้าอยู่กับเพื่อนหรือคนรู้จักอ่ะก็จะกรี๊ดก็จะแสดงออก
แล้วพี่ทำไงยกขาขึ้น
ทำอย่างนี้
ไม่แล้วยกขาขึ้นไหม
ใช่ยกขาขึ้นแล้วก็รีบเดินออกไปที่ร้านแล้วก็บอกว่าอ๋อที่สั่งอะทำหรือยังคะ
แล้วทำยัง
อ๋อยังอ๋อไม่เป็นไรค่ะพอดีพอดีนัดเพื่อนอีกที่หนึ่งค่ะ
ยอมออกเลย
ใช่
ไม่บอกเขาว่าไม่ไหวจริงๆค่ะหนูกลัวหนู
ไม่ไม่ก็แบบคือลูกค้าเขาก็นั่งเยอะไงก็คือเห็นใจเขาอืมคือคือพฤติกรรมแบบนี้อาจจะไม่ดีนักนะ
อ๋อ มันจะเป็นการไปฉีกหน้าเขา ไม่ดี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 
คือคือใน moment ของคนไทยต้องบอกแบบนี้ว่าดีแต่ในต่างประเทศไม่ใช่
อ่า
ถ้าในต่างประเทศเจอแบบนี้เขาโทรศัพท์มาแจ้งอะไรแบบนี้ร้านนั้นจะถูกปิดทันที
อืมแต่
และยิ่งถ้ามีการถ่ายคลิปถ่ายภาพ ยืนยันไว้นะคะ
อืม
ร้านนั้นจะถูกปิดทันที อันนี้ในต่างประเทศนะ
แต่สำหรับในมุมคนไทยผมอยากให้แนะนำอย่างนี้ครับ
อ่า
ให้บอกแต่เป็นการบอก
แบบ
เจ้าของร้านเป็นการส่วนตัว
เออเอออย่าอย่าไอ้นี่เขา
พี่ขออนุญาตไม่กินแล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้หนูมันผ่านใต้ขา
เมื่อกี้
ไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ออกจากร้านไป
ใช่ใช่
เขาไม่มีสิทธิ์จะบังคับให้เรากิน เพราะเราถือว่าเราพูดแบบเบา
อย่าตีโพยตีพาย เพราะว่าอีกมุมนึงก็เห็นใจเขาเนาะเห็นใจเขาเดี๋ยวเขาจะค้าขายไม่ได้
ๆใช่ ใช่ เป็นการไปทำให้เขาแบบอ่ะสมมุติเขาจะต้องขายสมมติข้าวหมูแดงแล้วกัน
นะคะ
เลี้ยงลูกส่งลูกเรียน
อืม
แล้วถ้าขายไม่ได้ขึ้นมาบาป
อืม
ฉะนั้นไปบอกเป็นการส่วนตัว
นะ นะคะ
เช่นเดียวกันครับเวลามีใครมีผักติดฟัน อย่าพูดในที่สาธารณะว่าแบบเฮ้ยผักติดฟัน
<laughs>
มันอาย ช่วยเข้าไปกระซิบแบบบอก พี่พี่ผักติดฟันอยู่ฝั่งซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูคลิปนิดนึง
คือจริงๆ บอกได้แต่กรุณาบอกเป็นการส่วนตัว
อ่า
อย่าบอกทารกำนัน
อย่าบอกต่อหน้าธารกำนัน
เป็นต้น มันอาย
ยิ่งถ้าคุณผู้ชายบอกคุณผู้หญิงเนี่ย
อืม
อือหือขอแนะนำว่าถ้าจีบกันใหม่
ก็ต้องบอกอยู่ดี
ๆบอกแบบเบาๆอย่าปล่อยให้คุณผู้หญิงยิ้มเขินอายแล้วแบบ
อ่า กุ้ยช่ายติดฟัน
ไม่ได้ หรือบอกว่าวิธีการบอกนะที่คุณผู้หญิงจะรู้สึกแบบโอเคหน่อย
อืม ผมมีวิธีของผมพี่ก่อน
น้อง น้องดู อ่า อะไรนิดนึงไหมอย่างนี้ก็ได้
อ่า อ่า ผมมีวิธี คือตัวน่ารักว่ะ อย่างเงี้ยแซวเล่นๆ
อ๋อ อ๋อโอเคจ้ะ
อ่ะ ไป ปิดท้ายกันที่ดับเพลิงธนบุรีครับ อบรมการดับเพลิงเบื้องต้นครับ นี่เราพูดถึงเรื่องแมลงสาบมาหนูแล้วมาผักติดฟันได้ไงวะเนี่ย พี่ๆฮีโร่ดับเพลิงธนบุรีนะครับ ร่วมกับสำนักงานเขตบางกอกใหญ่นะครับตำรวจทหารแล้วก็มีการอบรมให้ความรู้การดับเพลิงเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
โครงการยกระดับชุมชนสู่สุขภาวะณชุมชนลานมะขามบ้านหมอ ถนนอรุณอมรินทร์นะครับ แขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครครับ
เรามาสรุปเหตุบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นวันที่หนึ่งสิงหาคมกันบ้างนะคะ พี่ๆสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครไปดำเนินการที่ไหนอย่างไรบ้าง เพลิงไหม้อาคารสิ่งของภายในอาคารค่ะจำนวนสองรายด้วยกัน เพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงจะไปถึงที่เกิดเหตุหนึ่งราย เพลิงไหม้ยานพาหนะหนึ่งรายนะคะ เพลิงไหม้หญ้าและขยะหนึ่งราย ไฟฟ้าลัดวงจรหนึ่งรายค่ะ จับงูแปดสิบสองราย จับตัวเงินตัวทองสิบสามรายค่ะ กำจัดรังต่อห้ารายนะคะ กำจัดรังผึ้งสามราย ช่วยน้องแมวเหมียวค่ะห้าราย ช่วยสุนัขหนึ่งรายนะคะ เครื่องบินเล็กตกหนึ่งรายใช่แล้วค่ะ
ก็คือเมื่อวาน
ประชาชนติดภายในลิฟต์หนึ่งรายค่ะ
ที่ลาดกระบัง
ใช่แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้น รู้สึกจะใกล้ตัวการดำเนินชีวิตของเรามาทุกขณะ
ใช่
เพราะว่าเป็นคลองอืม
เราอาจจะไม่เป็นคนที่มีเครื่องบินแต่อาจจะมาใกล้บริเวณบ้านเราก็ได้
นะคะอ่ะ
นะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันสดๆนะครับ กับทางผู้อำนวยการเขตตลิ่งชันในเรื่องของการออกเสียงประชามติเป็นอีกหนึ่งวันที่เราเตรียมความพร้อมครับ พักสักครู่เดียวครับ